สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น KUBOTA แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด คานโค้งนะครับผม หรือว่าคานบนนะครับ KUBOTA แอล สี่ เจ็ด คานโค้งนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานทวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ตัวรถสวยๆครับ สภาพแห้งๆครับ ไม่เยอะไม่ซึมไม่รั่วครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม สวยๆอยู่เลยครับ ดูด้านหลังครับผม แน่นๆครับห้อง พี โอ ยังสวยๆอยู่ครับ ด้านหลังยังไม่ได้เปิดนะครับผม ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา KUBOTA แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด คานบนนะครับผมหรือว่าคานโค้งร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้นะครับผมรถคันนี้มาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยต่อรองราคากันได้เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม อ่ะช่างขับไปครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ KUBOTA แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด คันนี้นะครับผมเป็นคานบนนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผมร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมรถคันนี้มาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะถ้าหากลูกค้าท่านใดกำลังมองหา KUBOTA แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับผม ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม นึกถึงรถมือสองนึกถึงร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ